ขณะนี้เป็นเวลาเอ่อกี่โมงคะเนี่ยแปดโมงเจ็ดนาทีนะคะ เรานัดกันแปดโมง ดูสิว่ามีใครมาไหม กระเทย เวลากระเทยมาก
นัดกี่โมงคะเนี่ย
เอาเรานัดไม่นึกว่าแปดโมงตรง ต้องขึ้นไปขโมยของอะไรสักอย่างแน่เลยค่ะ กระเทยค่ะ
พี่มดก็เพิ่งมา
อะไรอ่ะทำไมมาสายอ่ะ
พี่โอสวัสดีค่ะ
แหมเธอเพิ่งมาเช้าแค่วันนี้ทำไมเธอมาสายอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อะไรวะ
เพิ่งมาปะคะ
เปิดไฟกันนัดกี่โมง นัดกี่โมง นัดกี่โมง
รถติดรถติดครับรถติด
รถติด เวลากระเทยมาก ใช่
กินข้าวก่อนเร็ว
เราก็มาไม่ไม่ก่อนพี่ไม่เยอะนะ
นี่กี่โมงดูรายการด้วยค่ะแปดโมงสิบห้าค่ะ เดี๋ยวต้องเจอบทลงโทษ โอเคพวกเรา สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพา
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเยี่ยมชมไซต์กัน ไปทุกไซต์เลย วันนี้จะมีทั้งจัดซื้อ เอช อาร์ แล้วก็
มา store นี่ store store
store สุดหล่อของเรา
ใช่ค่ะ
วันนี้เรา
จะพาไปดูอะไร น้องมีน
ไปตรวจความเรียบร้อย
เออ น้องทันไปดูอะไรลูก
ไปดูหมูเด้ง
ไม่ใช่ ไปดูอะไรคะเราจะไปตรวจอะไร
ไปตรวจไฟครับ
ไปตรวจเครื่องจักรใช่ไหมลูก
ใช่ไปตรวจเครื่องจักร
เออ เราจะไปดูกันว่าไซต์เรามีความเรียบร้อยเป็นไง ไปดูกันเลย
พี่โอรู้สึกยังไงคะที่บนรถนี้พี่โอโสดอยู่คนเดียว
โอ้โหแรงมาก โสดแต่สวยนะ โสดแต่สวย เนอะไม่รีบ คุยอยู่แปดคนใครจะรู้ โทรศัพท์ว่าง ว่างเลย ให้ใครโทร นู่นผัวกู กูไป
ว้ายเร็วมากจัดซื้อสโตร์
เราก็มาถึงไซต์ อี อาร์ ไซต์สองศูนย์สามนะคะ เข้าไปกันเลยค่ะ อันนี้เพิ่งวางเลยค่ะ ราง เดี๋ยวจะให้ช่างแบงค์ ว่าคราวที่แล้วมาช่างแบงค์ได้วางตัวราง girder ยังคะ เอออันนี้ที่เด็ดที่เด็ด เมื่อวานฝนน่าจะตก ถนนก็อาจจะเละ นิดหน่อย เครื่องจักรเดี๋ยววิ่งไม่ได้เลยงานของเราจะเน้นความไวเป็นหลักนะคะ
มาเดือนหน้านี่ก็คือเหล็ก โครงเหล็กหมดแล้วเนี่ย บี เอ็ม บี หมดละ
ใช่ เดือนหน้าก็อาจจะเริ่มงานก่อ เพราะว่างานเหล็กน่าจะเสร็จหมดแล้ว นะคะ ตอนนี้งานไปถึงไหนแล้วคะช่างแบงค์
เนี่ยพี่เนี่ยพี่กำลัง
ออกไปก่อน ตอนนี้งานไปถึงไหนแล้วคะช่างแบงค์
ตอนนี้ก็ งานก็เริ่มงานภายนอกแล้วนะครับ เริ่มงาน external ภายนอกพวก งาน เอ่อวางรางระบายน้ำงานรั้วนะครับ เห็นอยู่ด้านหลังนะครับ
วางไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ละคะ
ตอนนี้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ของโครงการนะครับ
แล้วมันมีงานอะไรเพิ่มเติมนอกจากงานรางระบายน้ำบ้างคะ
หลักๆนะครับ ภายในโครงการของเรามันก็จะมีถ้างานใต้ดินหรืองานระบบภายนอกแหละ มันก็จะมีแค่ งานรั้ว งานรางระบายน้ำนะครับ
อืม
แล้วก็ตัว septic นะครับ
อืม
ซึ่งอยู่ด้านในนะครับ ยังยังไม่ได้เปิดการทำงาน
เห็นว่าเสาขึ้นไปเยอะแล้ว
เสาตอนนี้เราร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับโครงสร้างตอนนี้ก็เหลือไล่เก็บนิดหน่อยครับ
อืม
ตอนนี้ก็ถือว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับโครงสร้างเรา
ค่ะ ค่ะ
ก็โครงสำหรับโครงสร้างนะครับ เราก็ทำอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง นะครับ เดือนหนึ่งสำหรับงานโครงสร้าง ของคลังนะครับ
อืมค่ะ เห็นว่าตรงนี้บทอัดใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ทำที่จอดรถให้ลูกค้าครับของโอบา
อ๋อค่ะ
สำหรับลูกค้าขับรถเข้ามาแล้วก็จอดเข้าตู้แล้วก็เดินไปดูหน้างานครับ
สิ่งที่เราอยาก present มากเลยช่างแบงค์มานี่
ครับ
ก็คือไอเนี่ยค่ะเวทีเวทีของงาน safety เนอะช่างแบงค์
ใช่ครับ
ก็คือตอนเนี้ยเรามี ไอ โซ เข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราก็เลยอยากจะทำอย่างเงี้ยให้เป็นทั้งทุกโครงการเนอะ
ถูกครับ ก็เป็น standard
อันนี้อาจจะเป็น site แรกๆเลย site site เริ่ม site เปิดว่าแบบเนี่ยอันเนี้ยคืออยากทำอย่างเงี้ยให้เป็นทุกโครงการ
ใช่ครับ ก็ standard ก็ตรงนี้ก็จะเป็นลาน
นะคะ
Morning Talk ของงาน safety นะครับ พอเรามี ไอ โซ ที่ต้องตรวจกัน ก็จะเป็นบรรยากาศ
ประมาณนั้น
ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโซนด้านหน้าออฟฟิศนะครับ ทั้งหมดเลย ก็จะไล่ตั้งแต่ตู้ heat owner
ค่ะ
ตู้ consult แล้วก็ตู้ประชุม แล้วก็ตู้ของ
ของ
Encon นะครับ
อ่าค่ะนี่เป็นส่วนของตู้ mock up นะคะเชิญค่ะเดี๋ยวให้ช่างแบงค์ present
สำหรับตู้ mock up เรานะครับ จะ ทำการติดตั้งอยู่ที่หน้างานเลย เพื่อให้
โอ้ติดแอร์ได้ด้วย
ทาง owner หรือทางลูกค้าหรือทาง consult ได้เห็นสินค้าหรือวัสดุตัวจริงนะครับ เพื่อการเลือกอนุมัติเข้าติดตั้งที่โครงการนะครับ ก็จะมีตั้งแต่กระเบื้องนะครับ โซนกระเบื้อง ครับ โซนสุขภัณฑ์นะครับ เราจะขอ อนุมัติวัสดุตาม ที โอ อาร์ หรือทางตามดีไซน์ที่เราได้รับมานะครับ เราก็จะคัดเลือกวัสดุมาเป็นตัวอย่าง มีทั้งเคาน์เตอร์ครับ ตัวอย่างหินแกรนิตนะครับ อ่างล้างหน้า
อืม
โซนนี้ก็จะเป็นพวกฟอร์ทอฟอร์เดนนะครับ แล้วก็พวก ใส่กระดาษทิชชู่ งานสุขาภิบาลและงานไฟฟ้านะครับ ก็จะมีตัวอย่างท่อไฟ ตัวอย่างท่อน้ำประปาที่เราต้องใช้ภายในโครงการเพื่อให้ลูกค้าเลือกนะครับ
ค่อนข้างครบเลยเนาะ
ครับก็ค่อนข้างครบครับ ภายในตู้ mock up เราก็จะมีโซนนี้ก็จะเป็นงานวัสดุงานมุงหลังคา
ค่ะ
ตั้งแต่แผ่นใสแผ่นหลังคาตัวอย่างตะแกรงกันนกมีหมดนะครับ ตัวอย่างน็อตก็จะมีในการติดตั้งที่เราต้องใช้นะครับ
สุดยอดไหมคะสุดยอดไหม
มีตัวอย่างน็อต นะครับ มีตัวอย่างซิลิโคนที่ใช้
อ่า
ในงาน sealant นะครับ ในงาน seal ครับ แล้วก็ งานหลังคาก็จะมีพวกตัวอย่างงาน flashing นะครับ flashing มีตัวอย่างหลังคาลอนที่เราจะใช้ ภายในโครงการนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ประมาณนี้
สุดยอดไหมคะ
ครับตู้ mock up เราก็จะรวมวัสดุที่ใช้ทั้งหมดภายในโครงการเพื่อ
ให้ลูกค้าได้เลือกสรรถูกไหมคะ
ครับเราก็ได้เห็นภาพของจริงในการใช้งานนะครับจะไม่ได้เห็นแค่
ค่ะ
ในกระดาษหรือในรูปภาพนะครับเราจะเอาไม่ให้เห็นตัวจริงในตู้
ค่ะ
mock up เราครับ
เราไปดูในส่วนหน้างานบ้างไปดูกันเลยค่ะ อันนี้งานในส่วนไหนคะช่างแบงค์
ก็ในส่วนนี้จะเป็นงานงานหล่อ พี ซี เรานะครับก็คือมาคราวคราวที่แล้ววันที่สิบเจ็ดสิงหาเราหล่อเสาต้นแรกพร้อมกับงานต่อเข็มนะครับปัจจุบัน งานโครงสร้างเราได้งานเป็นงานติดตั้งเสาไปแล้วนะครับก็
ปัจจุบัน โอ้ ไวมากอืม
ก็ตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเกือบจบหมดแล้วนะครับในงานในงานโครงสร้างก็จากวันที่สิบเจ็ดถึงวันนี้ก็ประมาณสามสิบหกวันในงานโครงสร้างนะครับ
ค่ะ อืม ที่ไหนทำได้ดีเท่านี้ไหมไปดูต่อค่ะอันนี้ก็จะเห็นเครื่องจักรเราทำงานกันเพราะอะไรคะช่างแบงค์ที่เครื่องจักรทำงานกันขมักเขม้นเพราะว่างานเรา
งานเราเปิดทุกหน้าครับตอนนี้ <laughs> เพื่อเร่งรัดให้จบเร็วที่สุดนะครับเพื่อให้ทันเวลาในการใช้งานเปิดเปิดการใช้งานของลูกค้านะครับ
ค่ะ โอเค
เพราะว่าเราจะคำนึงถึงเวลานะครับเวลาจะสำคัญมากสำหรับการทำงานของพวกเรา
ใช
นะครับนะครับโซนออฟฟิศซึ่งตอนนี้ติดตั้งเสาได้แล้วประมาณสามต้นเหลืออีกสามต้นก็จบวันนี้ครับ
่
แต่ในส่วนส่วนของคลัง
จบวันนี้
เสาของคลังนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อีกสามต้นก็จะครบร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอคะ
ในงานติด ถูกต้องครับอีกสามต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ไวมาก
ครับผม
ไปดูกันต่อค่ะวันนี้ทางก็จะเละนิดหน่อยนะคะเพราะว่าอะไรคะเมื่อวานเพิ่งฝนเพิ่งตกไหมคะ
ใช่ครับฝนตอนนี้ หน้างานก็ติดปัญหาเรื่องฝนนะครับ
นั่นดินั่นดินั่นดิ
ฝนช่วงนี้ก็มาบ่อยบ่อยมากงานก่อสร้างจะเจอปัญหากันเกือบทุกที่ใน ในช่วงของหน้าฝนนะครับแต่เราก็
แต่เราท้อไหม
ไม่ไม่เป็นปัญหาสำหรับพวกเรานะครับเข้ามาในคลังแล้วครับพื้นที่คลังที่เราเคยเข้ามาตอนนั้นที่กำลังต่อเข็มอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเตรียมงาน
โอ ค่ะ
support งานเทพื้นแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูงานเตรียมงาน support เทพื้นกัน
บริษัทเรามีที support เองด้วยใช่ไหมคะช่างแบงค์
ใช่ครับในส่วนของงานพื้นนะครับแบบฟอร์มของงาน T-support หรือแบบฟอร์มที่ใช้ อ่า support ท้องพื้นของเราจะมีเองอยู่ที่ store นะครับ
อืม
จะเป็นพื้นทั้งหมด
อืม
ภายในนี้ ที่เห็นเข็มโผล่ๆอยู่เนี่ยก็คือ
เนี่ย ค่ะ
พื้นคลัง
ค่ะ
จะเป็นพื้น step การยกลอยซึ่งไม่มีการถมดินอยู่ข้างล่างมันก็จะสะดวกในเรื่องของงาน service นะครับในการเข้า service ในอาคารภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับทีมงานก็กำลังเข้าแบบ หัว drop อยู่นะครับก็ตอนนี้เรารอโครงสร้างของ พี บี โครงเหล็กข้างบนนะครับซึ่งจะมาภายในอาทิตย์หน้า ก็อาทิตย์หน้าก็จะทำการติดตั้งโครงหลังคาแล้ว
ติดตั้งโครง พี อี บี กี่วันเสร็จคะช่างแบงค์
อ่าสามสิบวันครับ
เดี๋ยวเราจะเข้ามาอีกทีนึงแล้วจะเห็นว่าโครง พี อี บี ติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมคะช่างแบงค์อีกสักยี่สิบวัน
ใช่ครับประมาณไม่เกินยี่สิบวันเดี๋ยวเข้ามาเรื่องงานติดตั้ง พี อี บี อีกทีนึงนะครับ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูไซต์อื่นๆกันต่อ ในส่วนที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะ เป็นส่วนที่ วางตู้ออฟฟิศแล้วก็ตู้ของ consult นะคะ แล้วก็ ที่เก็บพวกวัสดุต่างๆค่ะ แล้วจะมีตู้ store ของเราด้วย นะคะ มาดูบรรยากาศภายในตู้ก่อน มาแนะนำแต่ละคนเลยเข้ามาเข้ามา เข้ามาค่ะ น้องบาสแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อไก่ครับ
ไม่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นตำแหน่งอะไรครับ
สวัสดีครับ ตำแหน่งเป็น
วิศวกร
คนซื้อของครับผม
ไอ้บาสเขาถ่ายหัวกูดีๆ แนะนำตัว
ปกติเช้ามาซื้อของก่อนเลยครับ
วิศวกร เอส อี นะคะ ชื่อน้องบาสค่ะ
ชื่อไก่เรียกว่าไก่ก็ได้
นะคะ อันนี้แนะนำตัวเลยค่ะ น้องเมธ
ครับ ชื่อนุพรพงศ์ครับ
ค่ะ เป็น asset ค่ะ มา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  คนต่อไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาเป็นชื่อแนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อช่างโดนัทครับผม
เป็น
เป็นวิศวกรงานระบบครับ
โอเค คนหล่อประจำบริษัทค่ะ มามาอีกคนนึงค่ะ คนนี้ดูหลายไซส์หน่อยจะเจอหน้าบ่อยๆ คนนี้ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อนัทค่ะ แอดมินค่ะ
ค่ะเขาดูหลายไซส์แต่เห็นหน้าเขาบ่อยหน่อยนะคะ จะมาสัมภาษณ์จปของไซต์นี้กันนะคะ ว่าการทำงานที่นี่มันยากง่ายแค่ไหน แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เฟิร์นนะคะ เป็นจปวิชาชีพที่ไซต์แจสเปอร์เชงค่ะ การทำงานที่นี่นะคะ ก็ต้องอบรมก่อนอย่างแรก แล้วก็อบรมเสร็จแล้ว พอได้บัตรเข้าทำงาน แล้วเราก็ทำการแลกบัตรทุกเช้า เอาบัตรประชาชนไปแลกไว้ที่ป้อมยาม ตอนเย็นพอเราเลิกงานก็สแกนบัตรออก หรือให้รปภเขาติ๊กบัตรออกให้ค่ะ
ขั้นตอนยุ่งยากเหมือนกันนะคะ
ก็ค่อนข้างเข้มงวดค่ะที่นี่
แล้วการแต่งตัวล่ะคะ
ที่นี่นะคะก็ต้องแต่งตัวเป็นเสื้อสะท้อนแสงเท่านั้น แล้วก็รองเท้า safety
สี
สีดำเท่านั้นค่ะ ถ้าจะเข้าด้านใน
นี่เขาระบุสีด้วยนะ ปกติเอ็นคอนอะใส่รองเท้า safety สีขาวนะคะ แต่ที่นี่เขาให้ใส่สีดำ
ใช่ค่ะ ที่นี่เป็นคลังเก็บสินค้าเกี่ยวกับรองเท้าค่ะ ก็เลย เข้มงวดด้านนี้ค่ะ
สำหรับจปมีอะไรฝากไว้ไหมคะ
ทำงานอย่างปลอดภัยนะคะทุกคน
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มาถึงไซต์เอ่ออะไรวะ นี่ไซต์อะไร J สองศูนย์ศูนย์ สองร้อย J สองร้อยนะคะ วันนี้เราจะมาทำการมูสำหรับไซต์นี้ใกล้จะจบแล้วแหละ แต่เข้าไปไม่ได้ เพราะว่าการบินไทยเขาค่อนข้างจะ safety ร้อยนะคะ เราก็เลยมามูตรงนี้ เป็นศาลของท่านปู่ศรีสุโธค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ staff ของทีมว่าความคืบหน้าของงานไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เหรอคะ งานตอนนี้ progress ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
งานใกล้จบยังคะ
ใกล้แล้วค่ะ เราจะเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนค่ะ
แล้วเราจะได้ตั๋วบินฟรีไหมถ้าเราจบงานให้เขาไว
ได้ฟรีค่ะ แต่ได้ฟรีจากพี่กุ้งนะคะ
เมื่อไหร่ท่านโปรเจกต์จะทำให้งานจบอะคะ
ก็เรากำหนดไว้จบ ยี่สิบเก้าเดือนสิบค่ะ
เหรอคะ
ปีหน้า
แล้วเราจะได้ตั๋วเครื่องบินไหมคะ อย่างที่ถามน้องเกดไป
ได้ได้ได้หางตั๋ว ไปไม่กลับ
ไปไม่ อ๋อ ไม่งั้นไม่ไปค่ะ เนาะ
กลับมีมีบินไปลงดอนเมือง
จากสุวรรณภูมิไปลงดอนเมือง
ใช่
อ๋อ โอเค ไม่ไปเนาะโอเค
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างคะช่าง
วันนี้ก็ไซต์เราก็ตอนนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ไซต์ renovate ของเรา
ใกล้แล้วใช่ไหมคะงานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อู้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ
แล้วก็ส่งผลงานได้หมดแล้ว งานราบรื่นดีถูกไหมคะ
ราบรื่นดีครับ
แต่เข้าไปไม่ได้เลย พี่ไม่เคยเข้าไปได้เลย
อยากเข้าไหมครับ
ไม่อยาก เนาะ
ลองต้องลองต้องลองเข้าครับ
อะไรนะ
แล้วรู้สึกยังไงคนดู เจ็ดหมื่น คน
โอ้แล้วรู้สึกยังไงกับการที่คลิปเรามีคนดู เจ็ดหมื่น คน
ก็อย่างแรกก็รู้สึก ดีใจนะครับ เพราะว่าไม่เคยออกสื่อ นะครับ ก็ดีใจเพราะว่า เพราะว่าส่วนตัวเองเนี่ยไม่ได้เล่น TikTok ก็เลยตกใจที่ว่าเพื่อนเขาก็แคปหน้าจอมาว่า เฮ้ยเป็นคนดังอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวก็ขอบคุณครับ ดีใจด้วย
เป็นคนดังไว้ในชั่วพริบตาเลยนะคะค่ะเดี๋ยวถ้าวันไหนมีคลิปหรือว่ามีความรู้ใหม่ๆเนาะชาหมัดเราก็จะให้ความรู้กันอีกดีไหมคะ
ครับแชร์กันได้ครับแชร์กันได้
ก็ฝากติดตามไซต์ เจ สองร้อยหน่อย
ครับก็ไซต์ เจ สองร้อยนะครับเป็นไซต์ที่ บรรยากาศนะครับระหว่าง การมาทำงานนี่ก็คือสวยงามนะครับ ได้ดูเครื่องบิน อะไรประมาณนี้งานนี้ก็คือไม่เป็นไรครับ ช่างมัน
แต่ไม่มีปัญหาเลยเนาะงานราบรื่นดีทุกอย่างไปได้ดีถูกไหมคะค่ะ
ได้ดีครับ
เดี๋ยวเราฝากติดตามช่างอามัดในไซต์อื่นด้วยนะคะสำหรับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
ครับ